จัดไปแล้วค่ะสำหรับนะคะ City พันเทอร์โบคันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมจ๋าแต่งก็เท่ไม่แต่งก็หล่อคันนี้ต้องจัดแล้ว คันนี้นะคะมาจัดพร้อมนะคะกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะคะดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะยางใหม่ยางดีนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นะใครอยากได้แม็กเท่ๆแม็กแต่งกว่านี้หล่อกว่านี้ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะกระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะคุณผู้ชมจ๋าได้ระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะ Smart Entry สามารถเปิดปิดล็อกนะกุญแจนะคะจากปุ่มนี้ได้เลยภายในต้องขอบอกก่อนได้เลยเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็สภาพสมบูรณ์สุดๆเลยคุณผู้ชมจ๋าอยากอัปเกรดเป็นเบาะหนังก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ หน้าจอนะคะรองรับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะคะบลูทูธนะคะในส่วนของด้านหลังคุณผู้ชมคือ body ค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมนะ สามารถนั่งตรงที่ว่างๆตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน และเบาะหลังนะยังสามารถพับได้แบบนี้คุณผู้ชมนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะเพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะในการใช้สอยได้เช่นเดียวกัน เป็นรถเหมือนอเนกประสงค์เช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะ body กว้างนะนี่เลยค่ะโช้คเดิมนะคะแล้วก็ตัวหัวน็อตเดิมเช่นเดียวกันนะด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์นะคะเตือนจอดถึง สอง จุดคันนี้คุณผู้ชมจะออปชั่นจัดแน่นๆแบบนี้สนใจต้องจัดแล้วค่ะสำหรับ City คันนี้ทักมาได้เลยค่ะ และสำหรับนะคะ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ S Plus คันนี้ปี สองพันยี่สิบสองนะเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่นะ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะพร้อมกันนั้นนะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี และประกันเกียร์เครื่องยนต์ หนึ่ง ปีเต็มเลยเดียวนะสนใจนะคะคุณผู้ชมจ๋านะคะ ทักมาที่แชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันที่รีเจนนะคะ